สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ วันนี้ก็มาเดินเล่นเนาะยามเช้าๆนะครับ นะวันนี้ผมก็ ถ้าจะพูดคำว่าตื่นสายมันก็ไม่ใช่เนาะเออนะมันก็ยังหกโมงนะครับ คือประมาณว่าตื่นมาตอนหกโมงกว่าๆนะ ตอนแรก จะอะไรนะ จะพลิกตัวไม่พลิกไม่ได้ แมวไม่มานอนทับผ้าห่ม เออ แมวไม่มานอนทับผ้าห่มผมก็เลยดิ้นไม่ได้ก็เลย ก็เลยลืมตาด้วยปกติแล้วว่าเป็นอย่างเวลาหลายวันที่ผ่านมามันจะหลับไง ทีนี้ก็เลยลืมตาขึ้นมาเอ้า ดูนาฬิกา เอาหกโมงห้าทีกะว่าเออจะให้อาหารแมวเสร็จ จะไปถ่ายคลิปฝายให้ชม ตัวเองก็ช้าๆนั่นแหละนะ ตัวเองก็เป็นคนช้าๆ เออให้อาหารแมวก็ยืนมือเราตื่นเราเพิ่งตื่นไงนะ ก็เลย ก็เลยเอาอะไรนะ หม้อข้าว พวกจานไปแช่ ดูเวลาอ้าวหกโมงครึ่งแล้วนี่หว่า นะก็เลยเออไม่ได้ไปถ่ายเลยคลิปไฟ นะมาคลิปเดินเล่นนี่แหละนะครับ ฮะอีก ไม่กี่วันเนาะก็ตะวันตรุษจีนนะ เออหลังนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนเหมือนเดิม เอฟ ซี นะ อยู่บ้านช่วงนี้ก็ เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะ ข้าวยากหมากแพงนะครับ นานๆได้ไปทีก็ถือว่าดีแล้วนะ ถ้าจะให้ไปแม่งทุกเทศกาลทุกท่องเที่ยวก็เจ๊งพอดีนะครับ พูดตรงๆ เอฟ ซี ถ้าถ้าสมมติว่าผมจะเที่ยวอะไรแบบนี้ถ้าสมมติว่าถ้าผม อันนี้ว่า ถ้าเมื่อกลางปีที่แล้วอ่ะถ้าไม่คิดว่า ถ้าไม่คิดจะวางแผนวางโครงการมาว่า จะซื้อไอ้คาร์ดีขับซับอะนะ นะถ้าไม่คิดว่าจะซื้อไอ้คาร์ดีขับซับเนาะ ผมว่าวันนี้ผมมีเงินเที่ยว มีเงิน ซื้อเขาเรียกนะซื้อความสุขให้ตัวเอง อีกแบบอีกแบบนึงนะ ใช้คำว่าอีกแบบนึงแล้วกัน เออ เพราะ เอฟ ซี ลองคิดกลับกันว่า อ่าเนี่ย เนี่ยอย่าง อ่ะสมมติอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเจ้าเชฟตาหวานยังไม่บวมแล้วผมไม่ได้ไม่ได้ไปซื้อ power แล้วก็ power ไปจ้างให้ร้านเขาใส่เนี่ย ผมบอกเลยผมเอาเงินหาความสุขให้ตัวเองได้สบาย เผลอๆมันก็จะได้ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีสองพันยี่สิบอ่ะ ปีนั้นอ่ะที่ว่าโรคโควิดมาใหม่ๆเออ เอฟ ซี ใช่ไหมตั้งแต่ ที่อ่า เขาเรียกไง ที่รัฐบาลเนาะเขาสั่งเคอร์ฟิวมั่ง ห้ามข้ามจังหวัดนั่นนู่นนั่นนี่ห้ามโอ้กฎข้อระเบียบเยอะแยะมากมายนะ ใครที่เจอมาก็น่าจะรู้นะ แต่ผมเชื่อเลย ถ้า นับจากวันนี้นับจากวันนี้ก็ได้จะผ่านไปสักห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีก็แล้วแต่ ใครมีลูกมีหลานก็มันก็ต้องมาถามว่านะเขาก็ต้องมาถามว่า โควิดเป็นเป็นยังไงนะเออมันเป็นยังไงครับป้าเป็นยังไงครับพ่อเป็นยังไงครับแม่ก็ต้องมาถาม แต่หารู้ไหมว่าคนที่เจอคนลำบาก ผมบอกเลยนะ อาชีพนะอาชีพที่ ซวยที่สุดอะคืออะไรรู้ไหม อาชีพพวก นักดนตรีพวกนักร้องคอนเสิร์ตอะไรงี้เว้ยซวยชิบหายบอกงี้เลย นะ โดนรัฐบาลสั่งอ่ะ สั่งหยุดสั่งนั่นสั่งนี่ แต่ว่าสั่งก็จริงแต่ว่าไม่มีค่าเยียวยาให้นะ อย่าบอกว่าทุกอย่าบอกว่าบางคนได้ได้กี่บาทกันล่ะครับนะ ผมอ่ะ ก็จะพูดกันนะว่า เออแล้วบางคนก็ต้องมาพูดเอ้ย รัฐบาลก็จะไม่ให้ทำไมนู่นนั่นนี่คุณอย่าลืมนะว่า เราทุกคนนะเป็นคนเสียภาษีนะครับ อ่าเนี่ยยกตัวอย่างอย่างประกันสังคมอ่ะ อ่าก็หักเงินเราไปเหมือนกันใช่ไหม อ่าหักกันไปหักเวลาหักนี่ตรงเป๊ะเป๊ะพอจะไปเอาคืนนี่แม่งชัดช้าลีลาอึดอัดต้องยื่นเรื่องนู่นนั่นนี่ชิบหายวุ่นวายชิบหายโคตรพ่อโคตรแม่อะไรก็ไม่รู้นะเออนะครับ นะ ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับผมก็พูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะแต่ก็สงสารไม่สงสาร แต่แต่อย่างอาจจะเป็นคนโรงงานก็ดีอย่างหนึ่งนะ ได้ทำงานตลอดเหมือนแม่ผมเนี่ย ทำงานนะ ทำงานโรงงานก็ทำตลอดนะแต่ก็ต้องระวัง อ่ะเดี๋ยววนกลับมาเรื่องเดิมมั่งนิดหน่อย ก็เมื่อกี้นี้ที่ว่าพูดถึงเรื่องอ่า เรื่องอะไร เรื่องเออที่ว่าเรื่องตัวเองนะถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ถ้ายางเจ้าเชฟตาหวานไม่บวมแล้วเราไม่ได้ซื้อ power คาร์ดดีใช่ไหม อ่า ผมจะบอก เอฟ ซี ว่านะ อ่ะผมจะบอก เอฟ ซี ว่า มันก็ คือถ้าผมไม่ได้อะไรพวกนี้ ผมบอกเลยผมมีเงินเที่ยวแทบทุกเดือน บางแสนเหรอ ผมไปแม่ผมเหยียบแม่งจนถนนเละมันนะ <laughs> นะ ไปโอ้นะ เอฟ ซี เชื่อผมไหม ตั้งแต่วันนั้นที่ว่า ไป meeting เนาะ ไป meeting ตาหวาน หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ไปเลยนะเนี่ยจนมาถึงวันเนี้ย แต่ว่าวันนั้นที่ไปก็คือไป meeting ใช่ไหม ผมก็บอกเพื่อนรุ่นน้องเอออย่าเลาะก่อนนะ พาเลาะแม่งอะทั้งสะพานใหม่ ทั้งอ่า อ่าเรา meeting ที่อ่างศิลาใช่ไหมก็พาไปเลาะสะพานใหม่กลับมาเลาะ อ่าแหลมแท่นบางแสน แล้วก็วรรณภา แต่คือเลาะทุกที่เนี่ยไม่ได้จอดรถนะ เพราะตอนนั้นเพื่อนเพื่อนผมไม่สบาย อยู่ดีๆเจ็บคอสุดท้ายหวัดลงคอนะ นั่นแหละก็ แต่เขาก็หายแล้วแหละนะ นี่ผมก็ไม่อยากจะพูดหรอก เอฟ ซี เอ้ยนะ บางครั้งบางครา แต่ก็คิดซะว่าเขาคงไม่ได้มาดูคลิปอย่างนี้ดูก็ดูไปผมไม่ได้อะไรหรอก ถามจะไอคลิปเดินเล่นเนี่ยไม่มีเป็นร้อยคลิปเลยแค่มานั่งดูทุกคลิปอยู่ ขนาดว่าทำคลิปเครื่องเสียงให้ดูยังพากันกอกอทิ้งกอทิ้งไปเลยนะ เหมือนยังไงนั่นน่ะ ผม พี่ที่มาคอมเมนต์ผมใช่ไหม ผมก็ตอบไปดีๆนะ แต่ผมนึกอะไรไม่รู้ผมกลับกดกด ที่เขามาคอมเมนต์อ่ะก็คือคลิปนั้นอ่ะมันลงคลิปไปนานแล้ว ผมก็ตัดสินใจกดไปดูคลิปตัวเองอีกรอบหนึ่งไม่รู้อะไรไม่รู้มีเซนส์มีอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่รู้มีอะไรจะเงี้ยอย่างงี้ไม่รู้ก็จิ้มคลิปตัวเองจิ้มคลิปตัวเองไปดู เออดูแล้วก็จำดูไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยดูจนจบเลยนะ ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้หาเนี่ยไหนดูคลิปไม่จบ ทำไมทำไม เอฟ ซี ถึงก็ผมผมไม่บอกว่าเขาดูคลิปไม่จบ ว่ามันดูคลิปไม่จบนะ ก็มันมาถามว่าผมใช้ power กี่ตัว ผมก็บอกอยู่สองตัวเขาก็บอกกันดีไปไปดีนะสองตัวผมก็ดูคลิปดูคลิป ดูก็เลยจนรู้ว่าโอ้ยมึงดูคลิปไม่จบนี่หว่าประมาณว่าดูแต่กอทิ้งอ่ะถ้าไม่นั้นมันจะมาถามทำไมว่าผมใช้ power กี่ตัวผมเชื่อเลย คนส่วนใหญ่นะ อย่าว่าแต่ดูคลิปอย่าว่าแต่ดูคลิปแล้วก็กอทิ้งเลยเผลอๆอ่ะ เห็นแค่หัวข้อคลิปอ่ะไม่ทันได้ดูหรอกมึงก็มาถามแล้วนะ เออเชื่อเลย นะบางครั้งอ่ะผมรู้หมดแหละแต่ว่าบางครั้งเวลาจะมาพูดอ่ะผมผมนึกไม่ออกนะครับไม่ใช่ผมไม่รู้ผมไม่ทันผมนึกไม่ออก นะ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวพูดกลับมา อ่ะพูดอย่างอย่างเพื่อนรุ่นน้องเนี่ย เนี่ยเมื่อวานเมื่อเดือนที่แล้วอะ ประมาณช่วงสิ้นเดือนอะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะมาผมมานั่งเล่นบ้านเขาปกติ ผมเข้าไปตอนนั้นก็รู้สึกว่าค่ำแล้ว เอออยู่ดีๆเฮ้ยก็แปลกใจนะ ได้ยินเสียงผมเข้าไปปั๊บเหมือนจะวางพอดีเลยก็คุยกับพ่อกับแม่เขาอยู่ ตอนนั้นคุยกับแม่เขามั้ง โอ้มึงคุยมาโทรอะไรมาตอนหกโมงครึ่งวะเออเราก็ไม่ได้อะไร สักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งเว้ย นั่งไว้นะประมาณสามทุ่ม รถเถ้าแก่เข้ามา ไม่ลงมาพร้อมกับเถ้าแก่ แล้วรอบนั้นมาไม่คุยกับผมเลยนะ เต็มที่คิดแล้วผมกินข้าวผมก็ไม่อะไรผมก็เฉยๆผมคิดเนี่ยผมไปไหนไม่รอดเนี่ยก็ต้องอยู่แต่นี่แหละ อืม ก็ อยู่ไปอยู่ไป แล้วก็จนมาจริงๆอ่ะเข้ามาวันที่สามคืนสามสิบแล้วก็ช่วงช่วง ช่วงประมาณช่วง เลยหัวค่ำไปหน่อยเหยียบเหยียบดึกแล้วอ่ะเขาก็กลับเถ้าแก่ก็พากลับมั้ง รู้แต่ว่าวันที่เจ็ดอ่ะ พ่อเขาน้องเขาญาติเขามากลับมาผมเห็นรถหกล้อรถไถไง เออ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เข้าไป เออ วันนี้เมื่อวานเนี่ยแหละผมก็เลยตัดสินใจเข้าไป ไม่ได้ตัดสินใจเห็นว่าเออเวลานอนมันเคลื่อนไปแล้วไงเคลื่อนมันประมาณนึงแล้วก็เลยเออเข้าไป ผมอ่ะ ตอนแรกคิดว่าเขาจะมา เขาจะมามาบอกว่ามันไม่รู้นะ เมื่อวานใช่ไหมผมไปเลาะ ผมเห็นว่าเหมือนเขาขี่เหมือนเขาอ่ะเป็นคนขับซาเล้งแต่ว่าน้องชายเขานั่งนั่งพ่วง ก็คือไม่ได้ขับหรอกจอดอยู่หน้าโรงเรียนมึงไปรับไอ้ตัวเล็ก เป็นลูกพี่ลูกน้องเขาอีกคนนึง แต่ว่าเขาไม่ได้เห็นผมนะเพราะว่าเขาหันหน้าเข้าไปทางโรงเรียนผมก็ขี่รถผ่านไป เมื่อวานผมก็เลยแกล้งโทรไปคุยด้วย นู่นนั่นนี่อ่ะ เลยบอกเออเดี๋ยวเออเดี๋ยวส่งแม่เสร็จเดี๋ยวเข้าไปหา เออถามว่าเออได้ไปไหนเปล่าผมไม่รู้ดิพี่ว่า เผื่อถ้าแก่เขาภูมิยานู่นนั่นนี่บอกเอออย่างนั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวห้าโมงเดี๋ยวพี่ลองเข้าไปแล้วกันโอเคไหมโอเคพี่ อ่าก็ คุย ก็แต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปตอนห้าโมงหรอก ตาญาติกันข้ามบ้านให้ไปยกไม้แม่งเอ้ยว่าเสียเวลาไปตั้งครึ่งชั่วโมงกว่า ก็จะเข้าไปบ้านเพื่อนก็บ้านเพื่อนลูกน้องก็หกโมงก็ หกโมงหกโมง เออไม่ใช่หกโมง <laughs> เกือบหกโมงประมาณห้าโมงสี่สิบเนี่ยแหละ ไอเราก็นึกยกแป๊บเดียวไม้ใหญ่ยกตั้งนานโอ้ยเนาะ นานมาก <laughs> นะก็เลยไปบ้านเพื่อนน้องตอนนั่นแหละ เออเขาก็ยังไม่ออกมาหรอกผมรู้ไงเขาใส่ชุดทำงานเขาคงเหนื่อยเขาแหละ ก็รอเขาออกมาเองผมก็ไม่ได้เดินเข้าไปเรียก ประมาณหกโมง กว่าๆมั้งหรือมาหกโมงครึ่งเนี่ยเขาก็เดินออกมา เออ ผมก็แกล้งถามเขานู่นนี่เออเหมือนเขาจะคุยกับผมปกติอยู่ อ่ะ เหมือนเขาจะคุยกับผมปกติอยู่ไม่เหมือนรอบที่แล้วที่มา อืม นั่นแหละแต่ผม ไปตอนคุยโทรศัพท์อ่ะ เขาก็เพิ่งมาบอกผมนะว่า เขามาได้สองวันแล้วอ้าวไอ้เหี้ย นี่แหละ แล้วคราวนี้ตอนที่ผมไปถึงบ้านใช่ไหมผมก็เลยถามว่าเออ ทำไมมาไม่ยอมโทรบอกพี่มั้งพี่เข้ามาเล่นด้วย บอกฟี่เฟซเฟซผมแม่งไลน์ผมแม่งเด้งออกนี่ นู่นนั่นนี่ ก็บอกเอา ก็ตั้งตั้งตอนคุยโทรศัพท์แล้วก็ตอน ที่เจอกันอ่ะก็บอกว่าเออ ไม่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 มีตังเติมเน็ตเหรอเห็นออนเฟซเท่าไหร่ เกือบเกือบวันหนึ่งแล้วไม่เห็นออนว่าไม่มีตังเติมก็เลยโทรเบอร์หา บอกเฟซผมเฟซผมไลน์ผมแม่งไม่แม่งเด้งพี่ ไม่รู้ไม่เป็นไร YouTube แม่งไม่เด้งนะ เด้งเด้งเด้งมาบอกมันบอกมันบอกว่าก็เป็นตั้งแต่น่าจะตั้งแต่วันนั้นแหละพี่ล้างเครื่องก็ไม่หาย จนแต่ปีที่แล้วที่ว่าพี่พาผมไปนะเอ้า แล้วก็จับเป็นอีหยังดอกน้อเนาะก็ว่าโทรศัพท์มันก็เนี่ยราคาถูก ผมก็ว่าโอ้ยมันไม่ถูกหรอกความจำเท่าไหร่วะหกอ่าหกสิบสี่ใช่ไหมบอกก็หกสิบสี่แหละสมราคาแล้วนะ จริงๆว่าจะพูดมากกว่านั้นแหละเรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยพูดพูดมั่งไม่พูดมั่งคือแบบพูดอยู่แต่ไม่เหมือนรอบที่แล้วเนี่ยก็เลยไม่อยากไปพูดยาวสาวราวเรื่องไงอืม ก็คือในความคิดผมอะตอนที่ผมไปซื้อไอ้ Oppo เอ สาม เครื่องเนี่ย ถ้าว่าหกสิบสี่กิกอะราคาก็สูสูขอไปราคาก็สูสีของเขานั่นแหละแต่ครั้นี้ผมเอาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดใช่ไหมผมก็เลยคือเครื่องผมอะมันก็เลยราคาแพงกว่ามันก็เลยเกือบเกือบ หกพัน นะครับนะ ก็ลองให้ผมเอาหกสิบสี่เท่าเขาดิ ราคาก็พอๆกันนะ เอฟ ซี มันก็ไม่ได้ถูกก็คือผมมองว่าโทรศัพท์ทุกวันเนี่ยสเปคเครื่องอะไรแม่งพอๆกันแหละ เดี๋ยวมันก็เพียงแค่ว่าคนละยี่ห้อใช่ไหมเออ มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละมันก็ผิดตรงที่ว่าค่าใครความจำเยอะกว่า ใครความจำเยอะกว่าคนนั้นก็แพงกว่าใครความจำน้อยกว่าคนนั้นก็ถูกกว่าแค่นั้น แต่เพื่อนบอกว่าโทรศัพท์มันซื้อมาได้สองปี สองปีเอ่อ <coughs> ขอไปครับ อ่าถ้าจำไม่ผิดนะ ของไอ้เพื่อนรุ่นน้องเนี่ย ตอนนั้นเขาไปตลาดในตัวอำเภอมั้ง เขาไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ ตอนนั้นอ่ะโทรศัพท์เขาอ่ะ ไม่ใช่ดิพังแบบรวนไปเลยค้างดับไปเลย ติดต่อกันก็ไม่ได้ อันนี้เขามีเงินเขาไปซื้อใหม่ จำได้เลยน่าจะไปซื้อประมาณไม่แม่มันช่วงรอยต่อไม่เดือนปลายเดือนกันยาก็ต้นเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบสี่เออ นั่นแหละเขาก็มีโทรศัพท์ใหม่กันผมนี่เก่าอยู่เครื่องเดียว นะ เก่าอยู่เครื่องเดียว นะ ก็เลย เก่าอยู่เครื่องเดียวเนาะก็เลยเออ เอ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 นั่นแหละเอเอห้าสี่อ่ะ โอ้ยเล่น Free Fire ก็เด้งออกมั่งทำนั่นทำนี่ก็ lag บางครั้งอ่ะเล่น เล่น TikTok ยังเอ๋อยังเอ๋อยัง lag อ่ะ เอฟ ซี โคตรปวดหัวกับมันเลยแต่ก็ทนใช้มันนะ ไม่ไม่ใช่เรียกว่าใช้ทนนะทนใช้นะครับ พอตอนนั้นอ่ะ เราก็เริ่มออกโครงการมาแล้วว่าเฮ้ยกูต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วนู่นนั่นนี่เออเครื่องนี้ จะได้เอาไว้ถ่ายคลิปหรือว่าเอาไว้ใช้เปิดเพลงอะไรใช่ไหมเพราะเครื่องนั้นมันยังเสียบสายแจ็คได้เหมือนกับเครื่องนี้แหละที่ถ่ายคลิปเนี่ยแต่ไอ เอ สาม เอส อะมันเสียบสายแจ็คไม่เข้า พอจำได้เลยอีกสองอาทิตย์ ตอนนั้นก่อนก่อนเงินจะออก อยู่ดีๆหน้าจอสัมผัสไม่ได้ ไปไม่มั่วเลยอ่ะ คราวนี้ก็เลยไปมาก็เลยทำอย่างที่ YouTube เขาสอนว่าเออการแก้ การสัมผัสหน้าจอไงนู่นนี่นี่ก็แรกๆก็เราเริ่มทำแบบเขามันก็หายมั่งอะไรมั่งใช่ไหม ไปมา สัมผัสไม่ได้อีก จำได้เลยผมเอามาเคาะมั่งเคาะนี่ มีวันหนึ่งเกือบเกือบจะไปงานมิดไนท์อ่ะเคาะเคาะใช่ไหมเฟี้ยงใส่พื้นแม่งเลยหน้าจอแตกกันนี่ ก็คือเครื่องปกตินะ เก็บแม่งไงเก็บเข้ากูไปเลย <laughs> ไม่หรอกที่ถามว่าถามว่าทำไมผมไม่เอาเครื่องนั้นไปซ่อมเป๊ปซี่ ถ้าพูดถ้าถ้าไม่พูดถึงว่าผมมีค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยหลังจากที่ว่างวดรถเจ้าฟินเพิ่งเพิ่งหมดไปอ่ะ ผมก็จะบอกว่า ซ่อมไปก็ไม่คุ้มเพราะว่าเราคิดกลับกันว่าเครื่องอ่ะมันหมดอายุขัยมันแล้ว ถ้าถ้าสมมุติว่าถ้ามันไม่เป็นอะไรมันใช้ได้ก็ยังใช้ได้นั่นแหละ แต่เขาพูดตรงๆนะเอาไปซ่อมก็ไม่คุ้ม เอฟ ซี มันมีอยู่สองประเด็นนะ เปลี่ยนหน้าจอก็กี่บาทแล้วอ่ะ แล้วไอ้รูชาร์จมันอ่ะ บางคนบอกโอ้ยไทซีแน่นนู่นนั่นนี่โอ้ยมึงจะบอกไอ้ไทซีแม่งก็หมดอายุการใช้งานเป็น เหมือนแบตเตอรี่รถอ่ะแบตเตอรี่โทรศัพท์อ่ะแบตเตอรี่อะไรก็ช่างมันยังหมดอายุการใช้งานเป็นเลยมันไม่มีอะไรอยู่ทนคงกระพันหรอกครับนะขนาดรถอ่ะช่วงล่างรถเป็นเหล็กเป็นสปริงเป็นเหล็กเป็นเหล็กอะไรหล่อขึ้นมาก็จริงเป็นเหล็กก็จริงมันก็ยังหมดสภาพเป็นนะเออ ของทุกอย่างมันหมดสภาพเป็นแหละ เอฟ ซี นะ เนี่ยอย่างต้นมันเนี่ยเอ้ยไม่ขอต้นมันอย่างต้นเอ้ยไม่ขอต้นยางกันนะต้นยาง ต่อให้ว่าต่อให้เก่งว่าอยู่ได้หลายปีกรีดยางได้หลายปีสุดท้ายต้นมันก็หมดอายุขัยได้เหมือนกันสุดท้ายก็ต้องโค่นทิ้งแล้วปลูกใหม่นะ เห็นไหม ทุกอย่างมันมีอายุขัยของมันนะครับ นะ ผมก็นะ ก็พูดเปรียบเทียบมาก็อาจจะมั่วๆหน่อยก็ขออภัยนะครับ จริงๆอ่ะถ้าใช้ได้ผมก็ใช้นะอย่างไอ้ Oppo ไอ้ เอ สาม เอ็ด อ่ะที่จริงอ่ะ ไอ้เครื่องเนี้ยมันก็น่าจะเก็บเข้ากูไปได้นะ แต่ถ้าเก็บไปปั๊บเวลาผมถ่ายคลิปอ่ะมันจะลำบาก อืม เอฟ ซี ว่าเออไม่ไม่ซ่อมเอาไว้มาถ่ายคลิป โอ้ยมันไม่คุ้มเลย เอฟ ซี เอ้ย หน้าจอก็เสียใช่ไหมสัมผัสไม่ได้ อ่าสัมผัสไม่ได้นะ แล้วก็ อ่าไอ้นี่อีก อะไร รูรูชาร์จอะรูชาร์จเสีย สองอย่างเลยซ่อมไม่คุ้ม คิดว่ามันหมดอายุขัยมันมันคงสู้เรามาเต็มที่แหละก็เลยเออเก็บมัน โทรศัพท์เครื่องนั้นก็ว่ารักษารักษาก็ใช่ว่าดีอยู่มันก็ต้องมีนั่นมีนี่ใช่ไหม ฮะ ผมว่าไม่น่าใช่ว่ะ เอ้ยโจ๊ะ ดีนะมันไม่วิ่งชนมันวิ่งมามันก็เอาจมูกเฉียวๆตาผม มาหำหน่อย ก็ ตอนนั้นจำได้ไปหาเพื่อนที่ชลบุรีเว้ยแล้วเราจำทางไม่ค่อยได้เปิด จี พี เอส คันนี้ฝนก็ตก เอาโทรศัพท์ไปไว้ตรงช่องเล็กๆที่เขาไว้ใส่ขวดน้ำอ่ะเออของของเจ้าฟินมันจะมี จำได้เลยไปถึงปั๊มปั๊มโอ้โห ละอองฝนนี่น้ำนี่เข้าไปในโทรศัพท์เต็มเลยแต่มันก็ยังใช้ได้นะ คิดไปคิดมาผมก็ว่าตรงนั้นแหละมันน่าจะมีผลนะทำให้โทรศัพท์ผม ไปนู่นนั่นนี่นะเออเอาโทรศัพท์ไปเล่นกับน้ำไง <laughs> นะ ก็เลย ผมก็เลยคิดตรงนี้อีกจุดหนึ่งนี่แหละ คิดว่าการใช้งานของเรานี่แหละก็เลยกลายมาก็เลยตีเป็นว่าซ่อมไม่คุ้ม ก็เลยเก็บเขาทุกวันนี้ก็เก็บยาวนะ นี่ก็จะเกือบปีนึงอะนะ คราวนี้ผมมาบอกแม่ผมว่าวันนั้นที่ว่าเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปติดฟิล์มใหม่ นับนิ้วนะนับนิ้วนะ บอกแม่ว่า นับนิ้วใช่ไหมอ่าปีสองพันยี่สิบหกหนึ่งปีสองพันยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวก่อนนะ โทรศัพท์โทรศัพท์พวกนี้ผมซื้อเมื่อปีที่แล้วเนาะสองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก หนึ่งปี สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบแปด เนี่ย สองพันยี่สิบแปดเนี่ยก็ครบสามปีละ ผมยังคิดอยู่เนี่ย สองพันยี่สิบแปดเนี่ยผมว่าน่าผมว่าน่าจะได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่เนี่ยเพราะโทรศัพท์ยังเก่งอ่ะ มันจะอยู่ได้ประมาณสามปีนะ ปีสองพันยี่สิบแปดอ่ะ เอ้ยแล้วใบขับขี่ผมหมดตอนไหนวะเนี่ย ไม่ไม่ใช่ต้องหาเงินไปต่อใบขับขี่ด้วยมั้งเนี่ย ต้องดูก่อนว่านะ แต่ก็ไปขอภาวนาให้มันใช้ไปได้ก่อนเรื่อยๆนะ ขอให้มันอย่าเพิ่งมีปัญหาอะไรนะครับ โอ้ตอนนั้นเนาะ ได้โทรศัพท์มาใหม่ เอฟ ซี ลองคิดดูอะโทรศัพท์ใหม่ใช้ไปก็เก่าใช่ไหมคนอื่นเขาก็มีด้วยเหมือนอย่างรถอะ เอฟ ซี ถ้าเป็นอย่างสมัยก่อนใช่ไหม โอ้หมู่บ้านนี้มีป้ายแดงขับอย่างโก้เลยนู่นนั่นนี่ใช่ไหมอ่า พอสักวันหนึ่งรถเราก็ต้องเป็นป้ายขาวแล้วก็เก่า แล้วคนที่เขาก็คนที่เขาชมคุณ เขาก็ต้องมีเงินซื้อป้ายแดงเหมือนกันอ่าเห็นไหม ทุกอย่างมันต้องมีขึ้นมีลงนะครับ เหมือนอย่างผมอะตอนนั้นอะผมซื้อตอนนั้นผมซื้อ เอ ห้าสี่ มาเว้ย เออขนาดช่างที่ว่าซ่อมตาหวานที่ผมบอกโอ้โทรศัพท์ใหม่เอ้ยไอ้เป็นไงเล่นดีไหมนู่นนั่นนี่ ทุกคนก็เห็นผมมีโทรศัพท์ใหม่กันหมดนู่นนั่นนี่จนผ่านไปหลายเดือนเหมือนกันนะอารมณ์เหมือนอารมณ์เหมือนหมู่บ้านแม่งยังไม่เจริญเลย <laughs> นะเออ แต่พอผลสุดท้าย มันก็ใช้ทนอยู่นะ เอ ห้าสี่ ก็ใช้นานเหมือนกัน เออ ก็ผลสรุปแล้วนะ ของคนอื่นก็ต้องซื้อใหม่เหมือนกันเราก็เก่าเหมือนกันนะ มันก็ไม่มีใครใหม่ตลอดไปหรอก ถ้าว่าสมมุติว่าถ้ามันอยู่ได้สักสามปีใช่ไหม ปีนี้ผมก็คิดว่า <coughs> นะผมก็จะคิดว่าเดี๋ยวขอ เก็บเงินนะ เก็บเงินเอ้ยไม่ได้เก็บเงิน ลงทุนซื้อดอกซับตู้ซับใหม่ก่อน อ่ะ ตู้ซับอ่ะจะถ้าถ้าจะซื้อใหม่จะซื้ออีกตู้เดียวเพราะอีกตู้นึงซื้อมาแล้วอืม แล้วก็ดอกซับเนี่ยเออก็ซื้อใหม่ไปเลยนะครับ นะดอกดอกซับซื้อใหม่เลย จะซื้อดอกถูกๆเลย เอฟ ซี เอ้ยไม่ได้ซื้อแบบแพงๆหรอกมีงบไม่พอ ซื้อดอกละพันกว่าบาทก็พอละนะ ว่าจะเก็บเงินซื้อแต่ว่าเงินเดือนผมมันพออยู่ว่าจะซื้อแบบ คู่หนึ่งเลย อืม อ่ะ ปรับแสงนี้เป็นไงวะ ก็ นะ เราขอลงทุนเกี่ยวเครื่องเสียงรถก่อนเพราะว่าเราไม่เคยฟังในรถเราไม่เคยมีเบสเนาะมีกันนี่ดีใจ เอฟ ซี งงว่าทำไมไม่เอาดอกนี้ไปใช้ดอกเนี้ย เอฟ ซี อย่าคิดนะที่ผมรีวิวไปมันมีดอกเดียว ก็จะซื้อใหม่มันไม่คู่เป็นอะไรมันเลยแล้วไอ้ดอกเนี้ยก็จะเอาไปเก็บคืนก็คือไม่ได้เก็บใส่กล่องนะ ก็คือจริงๆอ่ะผมเอามาไว้ใช้กับพวกกลางแจ้งผมก็ต้องเอากลับไปกับกลางแจ้งเหมือนเดิม แล้ว เอฟ ซี ก็จะงงว่าทำไมทำไมพี่ไม่ซื้อดอกกลางแจ้งล่ะ ตอนนั้นอ่ะผมนึกอะไรไม่ออกเงินก็ไม่ค่อยจะมีตอนนั้นก็ยังสูงว่าเจ้าฟินใช่ไหมผมเคยทำคลิปปรึกษา เอฟ ซี ไปแล้วแต่ไม่มีใครมา มาอ่า มาคอมเมนต์แนะนำผมสักทุกคนเลยสักหมาตัวเดียวสักตัวเดียวก็ไม่มี ทำคลิปมาหลายวันมากกว่าที่ว่าจะมีเงินซื้อดอกใหม่ ไม่หลายวันนี่หลายอาทิตย์อยู่ก็ไม่มีใครมาคอมเมนต์อะไรเงียบกริบไปเลย ผมก็เลยคิดเองไต่ตองเองเอ้ยกูจะทำยังไงดีวะ <coughs> เขาเรียกเน้นความคุ้มค่า สุดท้าย ก็เลยตัดสินใจนะ ซื้อได้ดอกซับรถยนต์เลย ถ้าไปดูดอกกลางแจ้งเอ้ยดีๆเพลงๆก็มีแต่ดอกไม่เกือบ สองพัน บาท ก็เอาแม่งดอกดอกดอกซับรถยนต์นี่แหละ ก็เลยตัดสินใจเอามาต่อดิต่ออนุกรมกัน ให้มันไปลงที่แปดโอห์ม ถามว่าดีไหมก็ดีนะมันก็รับแรงจาก เอ็ม เอ ได้ ถ้าเทียบจากเมื่อก่อนอ่ะผมเอาดอกกลางแจ้งก็คือดอกสิบสองฮะ ไอ้คันนี้อะไรไม่รู้อ่ะไอ้สติ๊กเกอร์ฟ้ากับไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะอ่ามรกตมาร์คทูอ่ะเราดูจากกำลังวัตต์ใช่ไหม ผมเออผมเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าที่เขารีวิวรีวิวดอกลำโพงสิบ รีวิวดอกลำโพงสิบสองนิ้วอ่ะ เพิ่งจะรู้ว่าไอ้ดอกคันนี้ไอ้สติ๊กเกอร์ฟ้าที่ผมใช้กับไอ้คันนี้ไอ้มรกตมาร์คทูอ่ะสเปคไว้มันอ่ะ ไว้มันอ่ะเล็กกว่าไอ้นี่อีกไอ้อะไรนะไอ้อะไรวะอ่าอะไรวะอ่ามรกตมาร์คทูเพราะผมจำได้ว่าปีสองพันสิบสองอ่ะผมก็ต่อจาก เอ็ม เอ เข้านี่แหละแล้วเข้าไอ้ไอ้นี่แหละไอ้สติ๊กเกอร์ฟ้ามันมาบอกมันบอกว่ามันห้าร้อยวัตต์ใช่ไหมเออ นะต่อเข้าไปปั๊บ โอ้ยผมก็เร่งไปประมาณแต่สิบห้ามันก็กินกินวัตต์กว่าสิบสองใช่ไหมคิดว่าสิบห้ามันต้องรับแรงจาก เอ็ม เอ เยอะกว่าก็เลยเออเร่งประมาณนี้แล้วก็ถอย volume ของสิบสองมาประมาณนึง เอฟ ซี ใช่ไหมถ้าผมไม่ไปยืนดูหน้าดอกกันดอกผมก็จุยแล้ว ดอกนี้เด้งเงี้ย แม่งจะหลุดออกมาให้ได้อะนะ สุดท้ายถอยมาหน่อยนึงไม่พอเว้ย จำได้เลยรอบนั้นอ่ะไป บิดอันนี้ไปลงเอ้ยขออภัยไปเร่ง gain volume ลง gain กับ cross แล้วก็ถอย volume channel ตอนนั้น ก็คือผมปกติสิบห้าผมจะเข้า channel B สิบสองจะเข้า channel A นั่นแหละผมไปถอย volume ลงอ่ะก็คือเจ้า เอ็ม เอ มันจะขึ้นบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม จำได้ผมถอยลงถอยแล้วแรกถอยลงไปสองรอบแล้ว แม่งยังเด้งแรงเหมือนเดิม ก็เลยไปถอยลงเหลือหกสิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายก็เลยเออดอกกูดอกผมก็เลยเออโอเคนะครับฮะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะ เออ เราไม่ดูนี่แม่งกระจุยแล้วนั่นแหละหลังจากนั้นมาก็เลยเออประมาณปลายปีสองพันยี่สิบสามอะไรผมก็ได้ดูเออแล้วก็ อ่า ตัดสินใจนะครับซื้อดอกซับรถจนนี่แหละมาแทนกลางแจ้งเนาะ ถ้าไม่นั้นน่ะไม่มีอะไรรับแรงจาก เอ็ม เอ ได้เพราะตอนนั้นน่ะ จะซื้อดอกใหม่ตู้ใหม่ก็ไม่ไหวนะตอนนั้นก็ยังผ่อนเจ้าฟินอยู่นะครับนะ เออนะ คนเรานะครับนะก็มีช่วงขาลงและขาขึ้นนะ เวลาขาขึ้นก็อย่าประมาทเลินเล่อใช้ชีวิต ประมาทไปนะเพราะเวลาขาลงจะลำบาก นะขาลงเนี่ยแทบไม่มีใครมา ไม่มีใครมาช่วยเหลือคุณนะผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ อา เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ ไปนะครับสวัสดีครับ